สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงที่สามจะเป็นเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
วันนี้มีมังกรปรากฏตัว ข่าวแพร่สะพัดเหมือนไฟป่า มังกรที่สามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้ จะถือเป็นมังกรระดับสูงในกาแล็กซี่ม้ามังกร กาแล็กซี่ม้ามังกรขัดแย้งกับสหพันธรัฐโต้หลัว และเป็นไปไม่ได้ที่จะมีมนุษย์มาที่นี่จริงๆ หลานเซนหยูและคนอื่นๆมีเพียงหกคนเท่านั้น ห้องส่วนตัวซึ่งมีความสูงมากกว่า สี่สิบ เมตร และครอบคลุมพื้นที่ หนึ่งพัน ตารางเมตรนั้น ดูค่อนข้างว่างเปล่าแม้แต่มังกรยักษ์ที่ยาวกว่าร้อยเมตรก็สามารถเข้าร่วมการประมูลได้ที่นี่ ยิ่งไปกว่านั้นห้องส่วนตัวที่พวกเขาอยู่ก็อยู่ในทำเลที่ดีเยี่ยมในใจกลางเมือง ด้านหน้าห้องส่วนตัวมีระเบียงโค้งขนาดใหญ่ซึ่งมองเห็นโต๊ะประมูลขนาดใหญ่อยู่ไกลๆ แม้ว่าจะไม่ชัดเจนตราบใดที่เรามองลงมาจากที่นี่ ได้เห็นกาแล็กซี่ม้ามังกรดำด้านล่าง เราจะรู้สึกถึงความเหนือกว่าโดยธรรมชาติ นอกจากนี้ ยังมีหน้าจอพิเศษในห้องส่วนตัว ที่แสดงภาพในการประมูล ก็สามารถเห็นหน้าจอได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้ ยังมีเครื่องประมูลพิเศษเพื่ออำนวยความสะดวกในการประมูลสำหรับผู้เข้าพักในห้องส่วนตัว เมื่อพวกเขาเข้ามา พวกเขาบอกว่าแขกในห้องส่วนตัวนั้นโดดเด่นที่สุด และครั้งหนึ่งพวกเขามีสิทธิ์ได้รับสินค้าประมูลในราคาต่ำสุด แต่ทว่าหากมีแขกอยู่ในห้องส่วนตัวที่เข้าร่วมการประมูลด้วย การประมูลจะดำเนินต่อไปไปชิวๆนั่งลงบนโซฟา เนื่องจากเธอเป็นมนุษย์ ขนาดของโซฟาจึงเหมาะกับเธอ แน่นอนว่าหลานเซียนหยูและคนอื่นๆไม่สามารถนั่งลงได้ ตอนนี้พวกเขาทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ของไปชิวเชียว เด็กผู้หญิงที่ดูแลบริการนำอาหารและเครื่องดื่มมาทุกชนิดซึ่งหลานเซียนโหยและคนอื่นไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่สำคัญว่าพวกเขาจะไม่เคยเห็นมาก่อนหรือไม่ แต่พลังงานชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ในนั้น แสดงให้เห็นว่าอาหารเหล่านี้มีราคาแพงมาก นี่ถือได้ว่าเป็นความสามารถของกาแล็กซี่ม้ามังกรไปซิวเซียวหยิบมันขึ้นมาชิมรสชาติค่อนข้างดี แม้จะมีปุ่มรับรสของมนุษย์ แต่มันก็อร่อยโดยเฉพาะน้ำผลไม้สีเขียวที่มีรสชาติหวานมาก ผู้หญิงคนนั้นมาจากชนเผ่าทะเลสีน้ำเงินเช่นกัน เห็นได้ชัดว่าบ้านประมูลได้ปฏิบัติต่อไปซิวชิวอย่างระมัดระวัง ผู้ติดตามของไปซิวชิวร้อนเป็นสมาชิกของชนเผ่าทะเลสีน้ำเงิน จากมุมมองของชนเผ่ามังกรระดับล่างในปัจจุบัน นี่แสดงให้เห็นว่าไปซิวชิวชอบชนเผ่าทะเลสีน้ำเงินมากกว่าหลานเซียนอยู่และคนอื่นๆได้รับเหรียญมังกรจำนวนหนึ่งล้านเหรียญมันมากมายอยู่แล้วและพวกเขาน่าจะซื้อของบางอย่างได้ในการประมูล เมื่อมาถึงพวกเขาพบว่ามีคนที่ร่ำรวยที่นี่มากกว่าที่คิดไว้มากมาย เกณฑ์การเข้าร่วมคือเงินฝาก สามแสนเหรียญม้ามังกร มีผู้คนมากกว่า หนึ่งพัน คนจากชนเผ่าต่างๆที่เข้าร่วมในการประมูล มันจะเป็นราคาเท่าไหร่ทรัพยากรที่นี่อุดมสมบูรณ์มากมันเกินกว่าสิ่งที่พวกเขาจินตนาการไว้อย่างชัดเจนไม่นานนัก ข้างล่างเกือบทุกคนก็นั่งลงหลานเซนโยและคนอื่นก็ได้ยินเสียงดังก้องเบาๆดังมาจากข้างในห้องส่วนตัวบนชั้นสองซึ่งควรจะเป็นเผ่ามังกรเพื่อที่จะสามารถเข้าไปในห้องส่วนตัวบนชั้นสองได้เราต้องไม่เพียงแต่มีเงินแต่ยังมีสถานะด้วยเห็นได้ชัดว่าเผ่าพันธุ์มังกรมีแนวโน้มมากที่สุดที่จะเข้ามาที่นี่บนเวทีการประมูลสิ่งมีชีวิตรูปทรงคล้ายมนุษย์ที่มีขนนกหลากสีสันอยู่บนนั้นเธอเดินขึ้นไปเธอสูงประมาณสามเมตรโดยมีขนบนศีรษะยาวไปจนถึงหลังเธอเดินตัวตรงด้วยขาแต่มีสี่แขนเธอสวมเสื้อคลุมหนังสีแดงและศีรษะของเธอมีรูปร่างแปลกๆคล้ายมนุษย์แต่ไม่มีผมและตาสามดวง นี่คือกลุ่มประเภทไหนหลานเซนโยค้นหาด้วยเครื่องมือการสื่อสารวิญญาณของเขาและเรียนรู้ว่านี่คือเผ่าพันธุ์ขนนกสีสันสดใส หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเผ่าพันธุ์ขนนกหลากสีสามตาซึ่งเป็นกลุ่มเล็กๆในกาแล็กซี่ม้ามังกร คุณลักษณะที่ใหญ่ที่สุดของเผ่าพันธุ์นี้คือพวกเขามีพลังจิตที่แข็งแกร่งและสามารถแพร่ไปยังผู้อื่นได้การต่อสู้ยังขึ้นอยู่กับการใช้พลังจิตด้วย นอกจากนี้ยังมีผู้เชี่ยวชาญระดับเทพในกลุ่มชนเผ่านกสามตาและพวกเขาก็เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างก้าวหน้า สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่การประมูลวันนี้ ข้ามีชื่อว่ายี่ไฉ วันนี้ข้าจะให้บริการพวกท่านและขอแสดงความเคารพแขกผู้มีเกียรติบนชั้นสองขณะที่เธอพูดเธอก็คงคำนับเล็กน้อยไปทางชั้นสอง บ้านประมูลมีขนาดใหญ่มากแต่เสียงของเธอสามารถเข้าหูของทุกคนได้อย่างชัดเจนหรือกล่าวอีกในหนึ่งก็คือพลังจิตของเธอสามารถเข้าถึงจิตใจของทุกคนได้หลานเซนโยตัดสินทันทีว่าผู้ประมูลรายนี้มีระดับอาณาจักรจิตวิญญาณความแข็งแกร่งทางจิตเสียงของเธอมีพลังทำลายล้างที่ดึงดูดความสนใจ ของผู้คนมาสู่เธอโดยไม่รู้ตัว การประมูลของเราจะเริ่มต้นเร็วๆนี้ หลังจากอ่านแคตตาล็อกการประมูลของวันนี้แล้ว ข้าอดไม่ได้ที่จะรู้สึกหัวใจเต้นเร็วขึ้น วันนี้มีสิ่งดีๆมากมาย โปรดเสนอราคาโดยเร็วที่สุด และมีส่วนร่วมอย่างแข็งขัน ยี่ไฉแนะนำด้านล่างในขณะนี้ ประตูห้องส่วนตัวที่หลานเซียนโหยและคนอื่นๆตั้งอยู่ก็ถูกผลักเปิดออกอย่างเป็นทางการ หลานเซียนโหยหันศีรษะและมองไปที่ทางเข้าห้องส่วนตัวก็ตกใจทันที คนที่เข้ามาไม่ใช่ผู้หญิงจากชนเผ่าทะเลสีน้ำเงินที่รับผิดชอบในการรับใช้ก่อนหน้านี้ แต่เป็นผู้ชาย คนที่มามีผมสีส้มยาวแปลกๆห้อยลงมาข้างหลังเขา เขามีรูปร่างหน้าตาหล่อเหลารูปร่างสูงใหญ่ เขาสวมชุดสูทสีขาวที่ดูคล้ายกับชุดสีขาวของมนุษย์ เขาดูค่อนข้างสง่างาม หลานเซียนหยูเพียงแค่เหลือบมองเขาและสัมผัสได้ถึงรัศมีสายเลือดของชายคนนี้อย่างชัดเจน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเผ่ามังกรนั้น คนนี้เป็นเผ่ามังกร และยังเป็นเผ่ามังกรระดับสูงที่สามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้ เขามาจากด้านหลัง หลานเซียนหยูก็มองเห็นเผ่ามังกรระดับล่าง ที่พวกเขาเห็นเมื่อเช้าก็เข้ามาด้วย จู่ๆหลานเซียนหยูก็ตระหนักได้ และโดยพื้นฐานแล้วเขาก็เดาเหตุผลว่าทำไมเขาถึงได้รับเชิญให้เข้าร่วมการประมูลในวันนี้ เขาขยิบตาให้เพื่อนๆที่อยู่รอบๆตัวเขา และทุกคนก็สงบลงอย่างเงียบๆ การจำลองการแปลงร่างของสัตว์ร้ายล่าสมบัติที่มีต่อพวกเขาแข็งแกร่งขึ้น ชายคนนั้นมายืนไม่ไกลจากไปชิวชิวและพยักหน้าให้เธอด้วยรอยยิ้ม เมื่อเขาเห็นใบหน้าของไปชิวชิวก็มีความประหลาดใจวูบวาบในดวงตาของเขา ม่านตาของเขาลุกขึ้นทันทีแต่ในไม่ช้า ก็กลับมาเป็นปกติ เผ่าพันธุ์มังกรระดับล่างได้คุกเข่าลงแล้ว และกล่าวด้วยความเคารพว่าท่านนายหญิง นี่คือนายน้อยของข้า นายน้อยแห่งเมืองของเรา เมืองเฟิงหลง นายน้อยรู้ว่าท่านกำลังจะมาเข้าร่วมการประมูลดังนั้น เขาจึงมาที่นี่เพื่อพบท่านโดยเฉพาะ ไปชิวๆเหลือบมองนายน้อยไม่พูดอะไร เพียงแค่เงยหน้าขึ้นเล็กน้อยและเสื้อผ้า ความเยือกเย็นปรากฏบนร่างกายของเขา นายน้อยไม่โกรธเมื่อเห็นสิ่งนี้ เขาโบกมือ และเผ่าพันธุ์มังกรก็ถอยหลังออกไป นายน้อยนั่งลงบนโซฟาโดยธรรมชาติถัดจากไปชิวเชียวข้าอยากจะขอโทษท่าน ใช่แล้ว ข้ามีชื่อว่าหวงเหยินหลง ข้ารู้สึกประหลาดใจมากที่ท่านอยู่ที่นี่ ดังนั้น ข้าจึงมาที่นี่ทันที และข้าหวังว่าท่านจะยกโทษให้ข้า และช่วยข้าบอกชื่อว่าท่านชื่ออะไรหน่อยได้ไหม เมื่อฟังคำพูดของเขาแล้วหลานเซียนโหยก็อดไม่ได้ที่จะประหลาดใจเล็กน้อย แม้แต่ในสหพันธรัฐโต้หลัว ก็มีเพียงคนไม่กี่คนที่พูดในลักษณะที่เป็นทางการเช่นนี้ นายน้อยหนุ่มคนนี้พูดเหมือนสุภาพบุรุษที่ถ่อมตัว วันนี้ข้าได้จับกุมเผ่าพันธุ์ขาวดำทั้งหมดที่รุกรานท่านแล้ว และท่านสามารถจัดการกับพวกเขาได้ตามที่ท่านต้องการ หวงเหยินหลงดูช่างพูดมากและมีรอยยิ้มบนใบหน้าอยู่เสมอ ใครจะสนใจพวกเขา เจ้าทำไมพูดมากจัง จะเงียบหรือว่าจะออกไป ไปชิวๆพูดอย่างใจเย็น ตัวตนของเธอมักจะเป็นเช่นนี้ และเธอก็เป็นแบบนี้กับคนที่เธอไม่รู้จักดี เธอเป็นแบบนี้ตอนที่เธอและหลานเมืองฉินยังอยู่ในดาวเทียนโต หวงเหยินหลงไม่รำคาญและพูดด้วยรอยยิ้มว่า ตกลงตกลง เราจะดูการประมูล เขาหยุดพูดและมุ่งความสนใจไปที่การประมูล เฉินเล่ยหันไปมองหลานเซียนโหยด้วยสายตาแปลกๆราวกับจะพูดว่า ผู้นำ เจ้ามีคู่แข่งทางความรักแล้ว หลานเซียนโหยจ้องมองเขาและไม่พูดอะไร ในเวลานั้นการประมูลได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ชายที่แข็งแกร่งสองคนซึ่งมีหลังปูดผลักรถเข็นขนาดใหญ่ขึ้นไปบนเวทีประมูล ยี่ฉายกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า แม้ว่าราคาต่อหน่วยของล็อตแรกของเราในวันนี้จะไม่สูง แต่ก็เป็นสินค้าที่หายากที่มีปริมาณเช่นนี้จากตระกูลโยคง นั่นคือเงินเวทมนต์ห้าตัน ราคาเริ่มต้นคือห้าล้านเหรียญมังกร และราคาที่เพิ่มขึ้นแต่ละครั้งจะต้องไม่น้อยกว่าหนึ่งแสนเหรียญมังกร เมื่อหลานเซียนหยูและคนอื่นได้ยินเกี่ยวกับการประมูลนี้ พวกเขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกตื่นเต้น ความหนาแน่นของเงินเวทมนต์นั้นสูงมาก เงินเวทมนต์ห้าตันที่สำคัญกว่านั้นพวกมันเป็นของตระกูลโยคง เงินเวทมนต์ที่ผลิตบนดาวหมายเลขเจ็ดสิบหกมีความบริสุทธิ์สูงมาก แต่ก็ไม่ถือว่ามีค่าบนดาวหมายเลขเจ็ดสิบหก ห้าล้านเหรียญนั้นไม่แพงจริงๆ ถ้าหากสิ่งนี้อยู่ในสหพันธรัฐโต้หลัว ราคาจะพุ่งขึ้นถึงสิบเท่า แน่นอนว่ามูลค่าของเหรียญมังกรม้าและเหรียญสหพันธรัฐโต้หลัวก็แตกต่างกันเช่นกันสิ่งสำคัญที่สุดคือ เงินเวทมนต์นั้นเป็นอาหารของแมลงขี้เกียจตัวน้อยๆ เพียงแค่มันกินเงินเวทมนต์เท่านั้น มันก็สร้างคิตันกงหยวนได้แล้ว ด้วยราคาของเงินเวทมนต์ในสหพันธรัฐโต้หลัว พวกเขาจะจ่ายมันได้อย่างไร มันจะต้องตกเป็นภาระของสถาบันการศึกษา แต่ถ้าซื้อที่นี่มันก็จะถูกกว่ามาก แต่ปัญหาตอนนี้คือพวกเขาไม่มีเงินห้าล้านเหรียญเลย ไปชิวๆก็ลังเลเช่นกัน โดยถืออุปกรณ์ประมูลในมือแล้วเหวี่ยงมันไปที่นั่น หวงเหยินหลง ท่านมีคำพูดที่จะหยุดการประมูลนี้หรือไม่ เธอกล่าวพร้อมกับหันศีรษะของเธอเป็นครั้งแรกและใช้ความคิดริเริ่มที่จะมองไปที่หวงเหยินหลง หวงเหยินหลงตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง นั่นยังสามารถทำได้แม้ว่านี่จะถือเป็นทรัพย์สินของเมืองของข้าแต่ครอบครัวของข้าก็ยังมีสิทธิ์ตัดสินใจขั้นสุดท้ายในเมืองแล้วถ้าข้าไม่ชำระค่าสินค้าหลังจากที่ข้ารับไปแล้วล่ะ ไปชิวๆพูดขณะที่เธอกดปุ่มประมูลราคาต่ำสุดพร้อมกับยั่วยุนี่เป็นโอกาสเดียวที่จะซื้อสินค้าในราคาต่ำสุด เริ่มการประมูลแล้วแต่การประมูลจู่ๆหน้าจอใหญ่ของสถานีก็เปลี่ยนเป็นสีทองและตัวละครตัวใหญ่ก็ปรากฏบนหน้าจอขนาดใหญ่ การประมูลที่มีชีวิตชีวาหยุดกระทันหันและผู้ประมูลจำนวนมากมองไปที่ห้องส่วนตัวหมายเลขหนึ่งที่ใช้ก็ประหลาดใจเช่นกันแน่นอนว่าเธอรู้ว่าห้องส่วนตัวหมายเลขหนึ่งถูกสงวนไว้สำหรับแขกผู้มีเกียรติที่สุด โดยปกติแล้วเจ้าเมืองหรือเจ้าเมืองหนุ่มจะนั่งอยู่ที่นั่น พวกเขาไม่ค่อยมีส่วนร่วมในการประมูลและทุกคนมาที่นี่เพื่อตรวจสอบสถานการณ์การประมูลโดยไม่คาดคิด แขกในห้องส่วนตัวหมายเลขหนึ่งใช้ราคาต่ำสุดในการประมูลเงินเวทมนต์ชิ้นแรกในวันนี้สำหรับท่านเจ้าเมืองเงินเวทมนต์นั้นไม่มีอะไรเลยแต่เขาก็ต้องประหลาดใจ การประมูลดำเนินต่อไปยี่ฉายเธอกล่าวอย่างรวดเร็วด้วยความเคารพว่าแขกผู้มีเกียรติในห้องส่วนตัวหมายเลขหนึ่งใช้วิธีการประมูลราคาต่ำสุดมีแขกในห้องส่วนตัวเสนอราคาหรือไม่ ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆโดยธรรมชาติแล้วไม่เพียงแต่ยี่ฉายเท่านั้นที่รู้ต้นกำเนิดของห้องส่วนตัวหมายเลขหนึ่งไม่ต้องพูดถึงว่าเงินเวทมนต์นั้นไม่มีค่าอะไรสำหรับพวกเขาดังนั้นจึงไม่มีใครแตะต้องสิ่งที่จะหาเรื่องให้กับตัวเองได้ จัดการแล้วในล็อตที่หนึ่งขายได้ในราคาต่ำสุดขอแสดงความยินดีกับแขกผู้มีเกียรติหมายเลขหนึ่งยี่ไฉรีบจบข้อตกลงในขณะนี้ หวงเหยินหลงในห้องส่วนตัวหมายเลขหนึ่งโต้ตอบและมองไปที่ไปชิวเชียวด้วยสายตาแปลกๆนี่ท่านผู้หญิงข้ามีเงินอยู่นิดหน่อยและนี่ถือว่าเป็นของขวัญสำหรับการพบกันของเรา ไปชิวชิวตะคอก ของขวัญในการพบกันของเรางั้นเหรอมันดูไม่มีค่าอะไรเลย หวงเหยินหลงหัวเราะพูดขึ้นว่า นี่คือสิ่งที่ท่านเลือกไม่ใช่เหรอ ไปชิวชิวหันศีรษะของเธอและมองไปในทิศทางของตารางการประมูลต่อไป ข้าสามารถที่จะประมูลต่อไปได้หรือไม่ หวังเหยินหลงกล่าวด้วยรอยยิ้มได้แน่นอนน้องสาวเจ้ามีบุคลิกดีจริงๆแต่ข้าชอบบุคลิกของเจ้ามันน่าสนใจจริงๆข้ายังไม่ได้ถามเจ้าว่าเจ้าเป็นคนในครอบครัวไหนในเมืองเทียนหลง ไปชิวๆหันมาหาและออกตาไปที่เขาพูดขึ้นว่าท่านยังต้องการที่จะตรวจสอบสถานะทางบ้านของข้าอยู่งั้นเหรอ ข้าจะไม่บอกท่าน ดูเหมือนว่าหวงเหยินหลงจะสนใจเธอมากขึ้น งั้นให้ข้าเดา เจ้ามีความสามารถด้านธาตุน้ำแข็งดังนั้น เจ้าควรจะเป็นมังกรน้ำแข็ง ในบรรดาเผ่าพันธุ์มังกรระดับสูงของเรา เผ่าพันธุ์มังกรน้ำแข็งเพียงกลุ่มเดียวที่สามารถฝึกฝนเป็นมนุษย์ได้นั่นคือตระกูลปิงโหยข้าสงสัยว่าข้าเดาถูกหรือไม่ ไม่ไปซิวซิวส่ายหัวของเธอด้วยสายตาที่เจ้าเล่ห์ หวงเหยินหลงตกตะลึง เขาคิดว่าการคาดเดาของเขาถูกต้อง ในขณะนี้ รัศมีที่ออกมาจากไปซิวซิวเปลี่ยนไปในทันที แล้วรัศมีสีม่วงจางๆ รัศมีสีดำก็แผ่ออกมาจากเธอ ร่างกายและความเย็นเยือกก็ปรากฏขึ้นทันที ไม่ใช่อุณหภูมิที่เย็น แต่เป็นความเย็นจากส่วนลึกของจิตวิญญาณของเธอ ความมืด คุณลักษณะคู่ของน้ำแข็งและความมืดทันใดนั้น เสียงของหวงเหยินหลงก็สูงขึ้นเล็กน้อย และการแสดงออกของเขาก็เปลี่ยนไป ใบหน้าของเขาดูอบอุ่นรอยยิ้มหายไป แทนที่ด้วยความตกใจ เขายืนขึ้นแล้วถอยหลังไปสองก้าว ท่าน ท่านมาจากตระกูลเทียนหลงใช่หรือไม่ หลานเซียนหยูยืนอยู่ข้างหลัง สังเกตการเปลี่ยนแปลงในการแสดงออกของหวงเหยินหลง และวิเคราะห์คำพูดของเขา สิ่งที่ไปจิวเจียวทำในเวลานี้ล้วนแต่เห็นชอบจากพวกเขา พวกเขาเดาไว้แล้วว่าจะมีคนทดสอบ ตัวตนของไปจิวเจียวและคุณลักษณะด้านมืด เป็นเพียงส่วนหนึ่งของสิ่งที่ไปจิวเจียวต้องการแสดง รัศมีสีม่วงดำหายไป ไปจิวเจียวยกมือขึ้น และเกศสีน้ำเงินเข้มก็ปรากฏบนฝ่ามือของเธอ เกศใสๆส่องประกายภายใต้แสงไฟของห้องส่วนตัว ข้าไม่ได้อยู่ในกลุ่มใด ข้าก็คือข้า ไปจิวเจียวพูดด้วยความภาคภูมิใจ หวงเหยินหลงดูงุนงง สิ่งที่ไปจิวเจียวพูดตอนนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเขารู้ดีว่าเผ่าพันธุ์มังกรส่วนใหญ่มีคุณลักษณะเดียว และมีเพียงเผ่าเทียนหลงเท่านั้น ที่สามารถมีคุณสมบัติคู่ได้ เนื่องจากตระกูลเทียนหลงเป็นการกลายพันธุ์ของตระกูลเทียนหมาที่ทรงพลังแต่เดิม คุณลักษณะคู่ของมันจึงมาจากเผ่าพันธุ์มังกรที่กลายพันธุ์และเผ่าพันธุ์ม้าของตระกูลเทียนหมาเอง เหตุผลที่ตระกูลเทียนหลงเป็นกลุ่มที่มีเกียรติมากที่สุดนั้น ก็เพราะพวกเขาแข็งแกร่ง ในความประทับใจของเขาในบรรดากลุ่มมังกรระดับสูงสุด ทั้งหมดไม่มีคุณลักษณะแบบคู่ แม้แต่มังกรที่อยู่ระดับสูงสุดและสามารถฝึกฝนให้เป็นผู้ที่แข็งแกร่งได้ก็ไม่มีคุณสมบัติที่เป็นคู่ หญิงสาวที่อยู่ตรงหน้าข้ากลายเป็นมังกรระดับสูงสุดที่มีคุณสมบัติคู่ หมายความว่าอย่างไรหมายความว่ามีความเป็นไปได้สูงที่เธอจะกลายเป็นอัศวินมังกรในอนาคต และคุณลักษณะความมืดนั้นทรงพลังมาก แม้ว่าเขาจะรู้ว่าไปซิวซิวยังไม่แข็งแกร่ง แต่เขาก็รู้สึกได้ว่าไปซิวซิวยังเด็กมาก ซึ่งเป็นสาเหตุที่เขาเรียกไปซิวซิวว่าน้องสาวหลังจากที่เขาเข้ามา หวงเหยินหลงรู้สถานการณ์ของเขาและเขาก็จะเป็นหนึ่งในผู้แข่งขันสำหรับอัศวินมังกรในอนาคต ด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขายังคงเป็นเรื่องยากที่จะกลายเป็นอัศวินมังกร หากเขาต้องการเป็นอัศวินมังกร สิ่งแรกที่เขาต้องทำคือทำให้มังกรระดับสูงเต็มใจที่จะเป็นพาหนะของเขา จากนั้นเขาจะต้องเอาชนะมังกรระดับสูงและมันยังคงเป็นมังกรระดับสูงที่ทรงพลังอย่างยิ่งพร้อมคุณสมบัติที่สอดคล้องกับตัวเขาเอง หลานเซียนหยูเพิ่งสัมผัสได้ถึงระดับพลังวิญญาณของหวงเหยินหลง ในรูปแบบมนุษย์ของเขาความผันผวนของพลังงานของพลังวิญญาณของหวงเหยินหลง นั้นอยู่ในระดับเดียวกับมนุษย์ที่มีระดับราชทินนามพรหมยศหากเขาแปลงร่างเป็นมังกรเขาควรจะแข็งแกร่งขึ้นและสามารถไปถึงระดับอัครพรหมยุทธ์ได้แต่พลังจิตของเขาไม่แข็งแกร่งมากนักและเขายังไม่ถึงระดับอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณดังนั้นหลานเซียนหยูจึงสามารถสัมผัสได้อย่างชัดเจน น้องสาวชิวชิวตอนนี้ข้ารู้สึกเกรงใจแต่ทว่าสถานการณ์ของเจ้าพิเศษจริงๆ ข้ายังคงชัดเจนมากเกี่ยวกับกลุ่มมังกรระดับสูงสุดของเราคุณลักษณะด้านมืดของเจ้าตื่นขึ้นเมื่อไม่นานมานี้หรือไม่มันไม่ใช่สิ่งที่เจ้ามีในตอนแรกใช่ไหมแล้วสายเลือดของเจ้าล่ะหวงเหยินหลงพูดขึ้น
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ